ร่างพ่อพอดีพองามตอนนี้พนักงานเราก็ได้ได้มาเพิ่มแล้วนะครับทั้งพนักงานเสิร์ฟทั้งพนักงานล้างจานนะครับแล้วก็ทั้งเชฟช่วงเปิดมือแรกเนาะมันจำเป็นต้องเปิดเพราะว่าเราจัดงานของ งานแฟนมีตแอนวันที่หกกันยาใช่ไหมครับร้านมันทุกอย่างพร้อม นะครับยังว่าท่านไม่พร้อมเรื่องคนงานตอนนั้นนะครับแต่มันก็ต้องรีบเปิด อ่า ก็เลยแบบมีเวลาแล้วก็มีรอบอาหารแล้วก็อาหารก็หมดก่อนเพราะว่าช่วงนั้นก็เข้าใจว่าเป็นแฟนมีตเนาะ ทุกคนกับมาแบบมาร่วมกันก็ต้องไม่กินมาอุดหนุนมาเอียงอยู่แล้วพร้อมกันเยอะๆมันมันแน่นอนแหละว่ามันมันเอาไม่ทันซึ่งตอนนี้ครับ พนักงานเราก็พร้อมแล้วครบแล้ว นะครับพนักงานก็ครบแล้วพร้อมแล้วทั้งพนักงานเสิร์ฟทั้งเชฟทั้งบาริคาเฟ่เริ่มตั้งแต่แปดโมงถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับโซนร้านอาหารเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาก็คือ สิบเอ็ดโมงเช้าจนฮอด สามทุ่มสี่ทุ่มครับผม แต่ว่าบรรยากาศตอนนี้คืออยากให้ทุกคนมามากเลย ครับ เดี๋ยวเขามาเบาเรื่อง อ่าเอียงก่อนละ เรื่องอ่างานคอนเสิร์ตของแอน ร้านอยู่ที่ไหนครับร้านอยู่ที่โรงแรมของโรงแรมนะครับถนนด้านข้างตรงนี้เข้ามา ครับผมถนนด้านข้างมองหันเข้ามา วันนี้ก็มีพี่ๆจากคณะ จากสำนักวิทยาบริการนะครับมหาวิทยาลัยมหาสารคามแบบมาหลอดใหญ่เลยห้าสิบแก้ว แล้วก็แฟนคลับบ้านแนนเหลิมอีกสามสิบแก้วนะครับขอบพระคุณครับผม เปิดขายบัตรแอนบอยใหม่วันไหนคะตอนนี้ จะขออนุญาตบอกเลื่อนออกไปครับเพราะว่ามันจ่อกับเปิดฤดูกาลเพราะผมเปิดฤดูกาลยี่สิบเจ็ดก็คือคิวใหม่ก็มีว่างยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนาะพอดียี่สิบห้าก็มีงานคอนเสิร์ต ช่วย คอนเสิร์ตช่วย โรงพยาบาลขอนแก่น วันที่ยี่สิบห้าก็เลยได้ จองคิวใหม่วันที่ยี่สิบสี่ซึ่งในยี่สิบสี่ตอนนี้ก็คงเป็นไปได้ยากเพราะมันก็สิไปจ่อมันเป็นช่วงซ้อมใหญ่แอนก็ต้องมาซ้อมใหญ่สำหรับวงใหญ่นะครับเพราะว่าวงใหญ่เขาเปิดวงวันที่ยี่สิบเจ็ด ก็รอซื้อบัตรเปิดฤดูกาลเลย รอซื้อบัตรเปิดฤดูกาลเลยนะครับรอซื้อบัตรเปิดฤดูกาลเลยก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ด อ่าส่วนแอนบอยไม่มีแน่นอนแต่ขอเลื่อนไปก่อนมันมันชุลมุนแห้งไหมครับเรื่องช่วงนี้ก็เขียว สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวพอดีบอยไลฟ์สดอยู่ครับพี่วันเดี๋ยวเชิญเชิญด้านในก่อนครับขอบคุณมากครับผม ยังบ่ทันใช่พี่ปาแต่ว่ามือนั้นเจ้านอกเด้เจ้าสิไปดื่มดำย้ำใด มือนั้นเจ้านอก มีลูกค้ามาแล้ว ดูพี่ดูพ่อแม่น้องแฝดทุกวันมีความสุขฉลาดมากขอบพระคุณครับ นี่นะครับแล้วก็มันจะมีงานคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยที่ที่ซับซ้อม ที่จะเปิดวงใหญ่วันที่ยี่สิบเจ็ดบอยบอยต้องขออภัยต้องเลื่อนของแอนบอยไม่ไปของกลุ่มปิดใจเกินร้อยนะครับ เพราะว่ามันคงทำงานไม่ทัน ประเด็นคือไม่อยากให้ผลงานวงใหญ่เสียวันมือแรกเนี่ยมันต้องชั่วมันต้องเป๊ะทุกอย่าง นะครับ คือถ้ามันพลาดอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะไปอธิบายให้ทุกคนเข้าใจได้ว่าเหตุผลหนึ่งสองสามมันบ่สามารถที่สิมีเหตุผลหรืออีหยังใดคันคนวิจารณ์ไปแล้วนะครับมันเป็นมือแรกซึ่งซึ่งวงใหญ่มันสำคัญกว่าทุกทุกอย่างแม่นบ่ครับ วงใหญ่ในในในขณะนี้ชั่วโมงนี้ สิ่งที่มันโฟกัสก็คือพอออกมามือแรกทุกอย่างมันต้องชัวร์ถ้ามันบ่ชัวร์ปุ๊บได้รับคำวิจารณ์ปั๊บนี่เฮาสิไปนำอธิบายเป็นรายบุคคลจังซี่ก็บ่ได้บางคนก็บ่ได้เข้ามาฟังคลิปพร้อมกันบ่ได้มาฟังคำอธิบายพร้อมกันอีหยังเสียก็ คือว่าจังใดเราเพิ่นก็เว้าไปจังซั่นแหมครับมันมันมันสิเสียหลายก็ได้ผมก็เลยต้องขออนุญาตอ่าเรียนพี่น้องแฟนคลับว่าขอเลื่อนจากวันที่ยี่สิบสี่ที่ผมได้กำหนดบอกว่าจะมีการไลฟ์สดแอนบอยใหม่นะครับเลื่อนไปก่อน